สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราจะเดินทางกันไปไหน อ่า <coughs> เราไป ไหนกันนี่ถนนเส้นไหนเนาะบ้าเนี่ย ตอนนี้ก็ อยู่ แถวอำเภอปราสาทครับ เรา จะไป ทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใกล้จะเห็นแล้ว เงาะเงาะ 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 วันนี้เขาไปไหนกันเอ่ย เรามาดูลูกเช้า วันนี้เรามาดูลูกเช้าก่อนแล้วเราค่อยไปถ่ายคลิป วันนี้ช่างยังไม่มาเลย เฮ้ย
เหยียบมัน
เหยียบอะไรเอ่ย
จะได้กิน
นี่ครับถึงแล้ว เรียบร้อย รถไม่ได้ล้าง สี่ตัวเลยครับ โอ้ อ้าว ตัวบน พับได้แค่นั้นเหรอเดี๋ยว อ๋อ นี่ก็จะพับไปข้างหน้าเนาะ นี่ นี่ พับไปอย่างนี้ได้ครับ ไปข้างหน้าก็ได้ ยิงข้างนี้ก็ได้ ได้หลายระดับครับ ปิดได้ไหม อู้ข้างนี้เกือบปิดไม่ได้ นี่เวลาเราเก็บ เวลารถวิ่งครับ ข้างนี้ติดตู้ ต้องดันตู้ถอยหลัง เยอะเลยนะเนี่ย ต้องดันตู้ไปข้างหลังแล้วก็เชื่อม เหล็กจะให้มันมาข้างหน้า แล้วก็เปิดได้เหมือนกัน นี่ครับ เนี่ยถ้าเราแห่ ก็ยิงงี้ก็ได้ครับ ยิงออกข้าง สิบห้าครับตัวนี้ เสียงจะออกมาเป็นยังไง ต้องรอชมตอนต่อไปครับ ช่างตุ๋ยไม่อยู่ ล็อกไว้ด้วย เดี๋ยว หาวิธีเปิดกุญแจก่อน แคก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 ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นกุญแจเขี้ยว โอ้ เงาะเงาะเลย กุญแจอยู่กับพี่ตุ๋ยครับ เปิดไม่ได้ทำไงเอ่ย อือหือ ของเล่นข้างใน นี่ก็เปลี่ยน power ใหม่ ตัวนี้ เป็น เบสนะครับเบส ขับเบส อ้าวทำไม อ๋อ น้ำมันเราเปิดได้ไหม โอ้เปิดได้ เติมได้ครับ power base วันนี้ช่างตุ๋ยไม่อยู่ ช่างตุ้ยไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน นี่ก็ลำโพงเก่า ตัดออก นู่นแล้วค่อย รอตอนเย็น อ๋อ ข้างนี้ก็เปิดได้นี่หว่า นี่ไง เข้าข้างนี้ก็ได้ แกล็อกฝั่งนู้น โอ้ นี่ก็แปลงใหม่แล้วครับ สายข้างหลังก็อาจจะระวืนระเวียหน่อย อืม โอ้ ยังอยู่ข้างล่างเลย ตัวกระจายไปฟง ไวไฟ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว นี่ power โอ้เริ่มแล้วครับเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มเต็มแล้วครับ เริ่มเต็มแล้ว เต็มแล้วครับ ของเล่นก็เยอะครับ รถก็ล็อก ตัวนี้ทำเป็นเปิดข้าง เป็นเสียงกลางข้าง เหลือพ่นสี แกยิงน็อตยิงน็อตเอาเลย ยิงน็อตเอา เวลารถวิ่งก็ต้องเก็บอย่างเงี้ยครับ เก็บไว้ ต้องซื้อนั้นมาล็อก จะให้มัน พับออกมาได้ แล้วก็ข้างหลังก็ใส่เหล็กรูเชื่อมเอา เออลืมพูดถึงเหล็กรูลืมซื้อเหล็กรูมาให้ ช่าง ตัวนี้ก็จะยิง ข้าง พับได้ยกออกได้ นี่ครับ ยกออกได้ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้ครับ แล้วแต่เราจะหมุนไปไหน นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรง มือกลองครับ ข้างหลังเวลานี้เราก็พับเก็บไปข้างใน พับเก็บไปข้างใน ก็หมุนได้เหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้ก็หมุนได้เหมือนกัน หมุนได้เหมือนกัน อยากจะหมุนไปทางไหนก็ได้หมุนออกหลังก็ได้ สิบห้าตัวนี้ สี่ดอกครับใช้สี่ดอก ก็อาจจะดูแบบเทอะทะหน่อยมันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เวลาผมร้อง เวลาแห่นะครับ ต้องเปิดข้าง เปิดข้างออก แล้วก็แห่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งคนเต้นคนอะไรก็เราก็เปิดนะครับแขวน ใช้ได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาหน้าฝนเราก็สามารถ แขวนตัวนี้แล้วก็เอาผ้าเต็นท์ออกมาได้ครับสบายเลยทีนี้ ฝั่งนี้ นักร้อง ได้สบาย นี่ครับชุดเปิดข้างนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามดอกครับเสียงกลาง นะครับ อันนี้ก็เป็นเวทีเวลาเราจอดเล่นนะครับเราสามารถใช้เสียงกลาง อย่างชัดเจนได้นะครับเบสก็ ก็จะคลุมไปในบริเวณงานนะครับ คลุมไปบริเวณงานอันนี้ก็ ยัง ไม่รู้ว่า จะได้ลองกันวันไหน น่าจะเป็นวันนี้หรือเปล่าเราก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่า เสียงจะออกมาแบบไหนยังไม่ได้ฟังครับเพราะว่า ต้องรอช่างตุ้ยก่อน อันนี้เป็นสิบห้าสี่ดอก หนักจนเหมือนกันนะครับหนัก หนักเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็หมุนได้ ทุกทิศทางตัวนี้ก็หมุนได้ครับ หมุนไปข้างในก็ได้ นะครับ เวลานี้ก็ จะต้องดันตู้นี้ เข้ามาข้างในครับ เพราะว่าตู้มันเลื่อนออกมาข้างนอก ต้องดันเข้าไปในแล้วก็เชื่อมเชื่อม นะครับ ต้องเชื่อม เริ่มสมบูรณ์แล้วครับ เริ่มสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวก็ ต้องรอฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับใครสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ เอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า สองนะครับ ก็สนใจแบบไหนยังไงก็โทร สอบถามกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองใกล้ไกลไปได้หมดนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับรถแห่บุญหลายออนทัวร์ด้วยแล้วกันนะ ผู้บริหารโดยเอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับ จัดการหมดทุกอย่างทั้งนักดนตรีทั้งอะไร ครบทุกอย่างนะครับนี่ไม่ได้ล้างครับรถไม่ได้ล้าง ก็อาจจะเลอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวก็กลับไปบ้านนี่ก็ไปล้างแล้วก็จอดเตรียมออกงานนะครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้า หกสามนี้นะครับก็ไปเล่นที่สระแก้วนะครับ ก็ไปเอ้ยไปไปไปวันที่สิบห้านะครับแก้ไข ไปวันที่สิบห้า นะครับแล้วก็จะได้ออกเดินทางไปประมาณวัน ที่สิบสี่ สิบ ช่วงประมาณหกทุ่มนี่แหละเดินทาง ไปเรื่อยๆครับสระแก้ว ระยะทางก็ไกลเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ